โอ้เป็นเหมือนของช็อกเกอร์ป่ะแปลงร่างฮึบ นี่ แปลงเลย อะโจ นี่โคตรเท่โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม จีอูนะครับผมนะก็กลับไปแล้วสับเกม Minecraft ที่เคยนะวันนี้แล้วมาอยู่กันใน mod Kamen Rider กันอีกแล้วนั่นเองอ่าซึ่งก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วนะน่าจะหกแล้วนะครับนะโอ้โหคือเป็น mod ที่ยาวนานมากจริงๆนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ถึงคิวของไรเดอร์ในตำนานนะครับผมตำนานมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเหล่ามาสไรเดอร์โชวะนั่นเองเออคือไม่เกี่ยวกับชุดนะครับผมคือชุดนี้ใส่แบบเป็น prop เท่ๆเฉยๆนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะไปด้วยนะครับผมก็ยังอ่ะถ้ากดแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลยโอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองปึ๊บนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะเออกำลังพอดีนะฮะผมมาขอเริ่มที่กล่องแรกก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นกล่องพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราโชวะนะฮะอันนี้ขอแทรกมาเฉยๆนะครับผมและนั่นก็คือนี่มาสเตอร์เดนโอนเองนะครับผมอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่รีวิวไปแล้วไม่ใช่หรอเดนโออ่ะก็ใช่ครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมมีบางอย่างที่พลาดไปนั่นก็คือมิติกาลเวลานั่นเองเออคือถามว่าพลาดได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะว่ามันเป็นยังไงแต่บอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆนะครับผมโอเคตอนแรกขอแปลงร่างก่อนได้ไหมมาขอแปลงร่างก่อนเลยนะครับผมเดนโอไปแปลงร่าง ปึ๊บกดปึ๊บ นี่โซดโฟม พระเอกมาแล้วนี่เรียบร้อยเลยครับชาวบ้านงงนะเอ้ยพี่มายืนเบียวอะไรตรงนี้เอ้ยไม่ใช่นะเว้ยโอเควันนี้ก็คือเป็นอามาสเตอร์เดนโอนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะว่ามาสเตอร์เดนโอเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับมิติกาลเวลาถูกป่ะเออแบบปัจจุบันจะเป็นอดีตหรืออนาคตอะไรประมาณนี้ซึ่งวิธีการที่เราจะไปมิติกาลเวลาได้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผมมันคือเจ้าพาสอันนี้นั่นเองนะครับผมให้เราไปที่ประตูนะฮะประตูไหนก็ได้นะเออแบบประตูไปไหนก็ได้อะตรงไหนก็ได้นะแล้วกดชิปคลิกขวามันจะเป็นแบบนี้ครับผมปุ๊บเราจะถูกวาร์ปมาที่ช่องว่างกาลเวลานะครับผมซึ่งแบบดู โอ้โหแบบโคตรเฟี้ยวนะครับผมมันจะเป็นแบบพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะเราสามารถกดเรียกเดนไรเดอร์มาแบบนี้ได้นั่นเองมาปุ๊บ นี่โอ้โหเดนไรเดอร์ครับผมนะโอ้โหพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับผมนะคือเดนไรเดอร์นะครับผมซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนั่นก็คือเราสามารถขี่ได้นะฮะไหนดูดินี่นี่ดูโอ้โหสามารถขี่เดนไรเดอร์ได้นะคือเดนโอบ้านไหนเขาขี่รถไฟกันแบบนี้ป่ะ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับผมแต่ว่าเออดูดีอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเราสามารถขี่ได้นะฮะแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือเราสามารถเข้าไปข้างในได้นั่นเองครับผมดู ปุ๊บนี่ เข้ามาแล้วครับผมนะโอ้โหใช่เลยนะครับผมนี่คือเดนไลเนอร์แล้วก็มีคุณลุงด้วยสวัสดีครับเออพี่พูดอะไร ประเด็นคือลุงเขาพูดภาษาจีนนะอ่านไม่ออกนะแต่ว่านี่มีแบบไม่น่าใช่คุณลุงนะแต่ว่าเออมีมีพนักงานอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วดูคือใช่เลยนะเป็นเดนไลเนอร์จริงนะดูดิมีหลากสีเลยนะครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะเตียงของ Imagine แต่ละตัวเหรอเออน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมดูดิเป็นไงเท่ป่ะโคตรเท่เลยครับผมดีเราสามารถมาอยู่ในเดนไลเนอร์ได้จริงๆนะครับแล้วก็ข้างหน้ามีที่ขับด้วยนะฮะไม่มันก็ไม่เชิงที่ขับหรอก <laughs> ก็ขับจริงไม่ได้นะฮะนี่อันนี้เป็นแบบเหมือนกับกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผู้พัฒนาใส่มาแต่ผมพลาดไปนะครับผมเสียดายนะแล้วก็วิธีจะออกก็แค่มายืนที่ประตูแล้วก็คลิกอ่าคลิกซ้ายปุ๊บอ่าเป็นการแบบออกจากประตูนั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่ากด shift ที่ขวาปุ๊บกลับมิติปกตินั่นเองโอเคอุ้ยแต่ทำไมผมมาเกิดใต้ดินวะโอเคครับผมนะแล้วก็ประเด็นคือมันอยู่คนละที่ด้วยนะอาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบช่องว่างกาลเวลาไงเออมันเหลื่อมๆกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเท่ดีนะเออโคตรเจ๋งเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเดนโอนะฮะมาไปกันที่หมวดต่อมาดีกว่านะครับผมเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักของเราแล้วนะครับนั่นก็คือมาสเตอร์โชวะนั่นเองปึ๊บนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมโคตรเยอะนะฮะก็คือก็ตามเส้นเรื่องเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันทีละตัวเลยแล้วกันนะอันนี้ขอหยิบมาก่อนปั๊บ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 นี่ขอหยิบมาก่อนแล้วกันนะคือมันเยอะมากจริงนะมามามาเปิบมาเรามาเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือไทพูนหรือว่า Maskrider วี หนึ่ง นั่นเองอ่าเป็นที่แปลงร่างของ Maskrider วี หนึ่ง นะฮะซึ่งวิธีการก็คือใส่เข้าไปปุ๊บอ่ามันจะเข็มขัดแบบนี้นะครับผมดีเป็นไงโคตรเท่นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็แปลงร่างปุ๊บนี่อุ้ยเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็สีพี่แกจะซีดๆหน่อยนะเออแต่เป็นไงเท่ป่ะโคตรเท่นะครับผมน่าจะเป็นแบบของชินคาเมนไรเดอร์มากกว่าไหมเออผมว่าน่าจะเป็นแนวแนวนั้นนะครับผมนะก็นี่ประมาณนี้นะฮะสับ วี หนึ่ง นะครับผมซึ่งรู้สึกมันจะมีท่าด้วยนะเออจะมีท่าด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องเสกหนึ่งทดลองมาละมาเดี๋ยวดูสิลองต่อยอุ้ยต่อยหมัดทีละสิบสามนะถือว่าแรงอยู่นะครับผมแล้วก็เราสามารถกด shift F อ่านี่เราสามารถเลือกได้นะครับผมเป็น Rider Punch อ้าวมันจะ punch ยังไงวะ Rider Punch นะครับ Rider Jump Rider Jump แล้วก็ Rider Kick นะฮะเดี๋ยวลอง Rider Kick ดิโอเคหนึ่งสองสาม Rider Kick ฮึบนี่อุ้ยใต้หมดโอ้โหโคตรเท่เหมือนเป็นพระเอกเลยยี่ได้ปะนี่ Rider Kick โคตรเท่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะฮะต่อมาเป็นนิโก้นี่มีสีแดงโผล่มาแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวลองแปลงร่างเลยนะอันนี้เป็นเอ่อเวอร์ชันแบบโอ้โหเป็นเหมือนกับของช็อกเกอร์ป่ะมาเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะถ้าพร้อมแล้วแปลงร่างฮึบนี่แปลงเลยอะโจนี่ โคตรเท่เลยครับผมเป็นร่างแบบมีสีสันสีแดงเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นแบบมนุษย์ดัดแปลงอะไรอย่างนี้นะฮะนี่โคตรเท่แล้วก็เหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถอ่านี่ Rider Jump ไอ้ punch อันนี้ punch ใช่ไหม punch kick ไม่มี Rider Kick ด้วยนะครับน่าจะเหมือนกันนะสินี่เหมือนกันนะครับผมโอ้โหโคตรเท่อะแบบคลาสสิกนะแม่งโคตรคลาสสิกเลยนะครับผมแล้วก็โอเคประมาณนี้สำหรับเจ้าหมายเลขหนึ่งนะครับผมโอเคไปกันต่อแล้วกันนะต่อมาที่ วี สาม กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่มาเป็นเข็มขัดมันจะมาเป็นแบบเขาเรียกว่าการดัดแปลงร่างกายนะครับผมซึ่งวิธีการจะใช้ก็คือคลิกขวาปุ๊บอ่าตอนนี้เราก็จะกลายเป็น วี สาม เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวลองแปลงร่างไหมเดี๋ยวพร้อมแล้วแปลงร่างปุ๊บปุ๊บนี่มาแล้วโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับผมนี่เป็น วี สาม แบบนี้เลยนะซึ่งมันก็มีท่าเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดู damage ก่อนโอ้ damage damage น่าจะไม่ได้แรงมากนะสิบสาม damage เหมือนกันนะไหนลองดูมีท่านี่มีท่ากดปุ๊บนี่โอ้โหได้ Rider Kick เหมือนกันนะแล้วก็ตายหมดเหมือนกันนะเออผมว่าแรงนะเพราะว่าเจ้าพวกนี้มันต้องใช้หมัดอยู่แล้วป่ะเออมันไม่ได้มีอาวุธพิเศษนะครับต้องแบบเออใช้หมัดเนี่ยเตะโอ้ปูมประมาณนี้เป็นโมเดล ทู ดี ที่เท่มากเอาจริงนะโอเคไปกันต่อนะต่อมามาที่ไรเดอร์แมนมากดีกว่าอ่ายังอยู่ในเรื่อง วี สาม อยู่นะมาไรเดอร์แมนถ้าพร้อมแล้วแปลงร่างอุ้ยโอ้ยดูเฮ้ยคือมันเป็นเหมือนกับหน้ากากโผล่มานะครับผมแต่ว่าประเด็นคือ skin ผมมันบังอะนี่ถ้าผมปิด hat ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือมันน่ารักนะแต่แบบพอดีคือตาตา skin ผมมันต่ำๆหน่อยนะมันก็เลยแบบเออแปลกๆเหมือนคนใส่คอสเพลย์ไงไม่รู้ฮะเออแต่เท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 ่แล้วก็เหมือนกับพวกนี้จะเหมือนกันนะก็คือสามารถ Rider Kick ได้เหมือนกันอ่าหลักๆโชวะก็คือ Rider Kick นี่แหละนะครับผมสำหรับไรเดอร์แมนนะอุ้ยไปกันต่อนะครับต่อมามาที่มาสไรเดอร์เอ็กซ์กันบ้างดีกว่าไปเลยปึ๊บนี่ก็เป็นไรเดอร์เอ็กนั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะฮะแต่ผมสงสัยอยู่ว่าทำไมพี่ไม่มีกระบองมาให้ผมล่ะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ไม่มีกระบองมาให้ผมคือผมก็อยากจะได้กระบองเหมือนกันนะแต่ไม่มีนะมีแค่แบบแล้วประเด็นคือท่าก็คือ Rider Kick เหมือนกันเลยนะเออไม่มีกระบองอ่ะเสียดายไรเดอร์นี้มันต้องมีกระบองดีเออไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อย detail ก็ดีเออ detail ดีนะเว้ยเหมือนกันนะครับผมโอเคไปต่ออย่างรวดเร็วนะต่อมาเป็น Amazon ไปถ้าพร้อมแล้วแปลงร่างนี่ Amazon นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมีอ่า Rider Kick เหมือนกันใช่ Rider Kick เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากอื่นนะในดู damage มันก็เท่ากันนะคือผมว่าน่าจะเน้นที่โมเดลมากกว่าเออโมเดลมันคนละแบบกันประมาณนี้นะแต่แบบดูเข็มขัดดีเห็นป่ะเขาก็ทำดีนะเออก็แบบดูแตกต่างดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อมาเป็นสตองเกอร์นี่ไปเลยปึ๊บนี่สตองเกอร์อุ้ยเฮ้ยอันนี้ทำดี ดูดีแบบตาเป็นจุดๆเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกับในเรื่องเลยนะแล้วก็เข็มขัดก็เหมือนกันนะแต่ก็เออยังไรเดอร์คิกเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีท่าอื่นพิเศษนะฮะเอ้ยแต่ดูดีแบบโมเดลทำดีอะผมว่าสาวกโชวะไรเดอร์น่าจะชอบนะครับผมนี่แบบโคตรคลาสสิกเออคลาสสิกจริงๆนะฮะเพราะแพ็คนี้มีครบอะตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่นะครับผมโอเคต่อมาเป็นสกายไรเดอร์นะมาถ้าพร้อมแล้วแปลงร่างนี่สกายไรเดอร์นะครับผมอุ้ยแต่ประเด็นคือสกายไรเดอร์มันบินด้วยนะดูดิ โอ้ผมสามารถบินได้นะครับผมแล้วเป็นบินแบบบินจริงๆอ่ะเคยอยู่บนพื้นก็ยังจะบินนะครับผมนี่ผมสามารถแบบตีแล้วก็บินได้นะจ้า ไหนตีนะนี่อุ้ยอุ้ยโคตรเฟี้ยว ดูดิเออก็ก็ตามชื่อนะสกายไรเดอร์นะครับผมก็นั่นแหละ <laughs> ก็ก็ไรเดอร์บนฟ้านะฮะโอเคไปต่อนะครับต่อมาเป็นซูเปอร์วัน นี่ก็โดยซูเปอร์วันเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นด้วยนะเออทำไปเล่นไปนะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะซึ่งซูเปอร์วันเนี่ยจะไม่ได้เป็นไรเดอร์คิกเว้ยแต่มันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บนี่มันจะเขาเรียกว่าจะเป็นแขนอุปกรณ์เสริมขึ้นมานะครับผมซึ่งอุปกรณ์แต่ละอันเนี่ยมันก็ทำอะไรที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ ตีแรงขึ้น เรียกสายฟ้าปะ ผมไม่แน่ใจอะแต่แบบดูดีมันโคตรแรงเลยนะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนอันได้เปลี่ยนอันเป็นแบบนี้นี่อันนี้อันนี้ทำได้ ติดไฟนะนี่อันนี้ตีติดไฟประมาณนี้อันนี้คืออะไรอะช็อตป่ะ นี่ ไม่แน่ใจแฮะน่าจะเป็น stun หรือช็อตอะไรสักอย่างเออแต่ว่าดูดีเราสามารถแบบเปลี่ยนแขนได้นะครับแบบนี้เลยนะนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมก็น่าจะตามในเรื่องแหละนะแต่พอดีผมไม่ได้ดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะโอเคผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมของหมวดนี้นั่นคือ Maskrider Black นั่นเองปึ๊บนี่ มาแล้วเหลือแบบ texture ดีมากนะครับผมก็ Black จริงๆแหละนะนี่แล้วก็ Rider Kick เหมือนเดิมนะเออเป็นไงเท่ป่ะโคตรเท่นะครับผมอันนี้เป็น Black ธรรมดานะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่แต่ว่าทุกตัวเนี่ยดีไซน์เข็มขัดดีหมดเลยนะก็คือถอดมาเป๊ะๆเลยนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะฮะสำหรับหมวดไรเดอร์ที่สองนะฮะไปไปดูกันหมวดสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมซึ่งหมวดสุดท้ายของเรานะครับผมก็จะไม่ได้หนีไปไหนไกลนั่นก็คือ Maskrider Black อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองดีอ่ะอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมคือมันเป็น King Stone Rebirth นะครับก็คือมันจะฝังในร่างกายแล้วถูกป่ะไอ้เจ้า Stone อันนี้นะครับผมซึ่งวิธีการจะแปลงร่างเนี่ยอันนี้คือผมใส่ไว้แล้วเรียบร้อยเห็นป่ะจะมี buff ขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการแปลงร่างเนี่ยแค่กดแปลงร่างโอเคพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็แปลงร่าง นี่ จอชู นี่โอ้โห โคตรเท่นะครับผมนี่มีแอนิเมชันการแปลงร่างด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะซึ่งมันมี skill ด้วยนะนี่จะมีอยู่สาม skill นะครับผมสับอ่า Maskrider Black นะฮะ อาร์ เอ็กซ์ ต้อง Black อาร์ เอ็กซ์ ด้วยเพราะว่า Black คนละตัวกันโอเคมาเสร็จมาก่อนนะครับผมเริ่มจาก skill แรกอันนี้เป็น King Stone Fat ลองสิ อะไรอะ เมื่อกี้ติด cooldown แล้วอู้แต่ว่านี่ตีธรรมดานี่ก็เจ็บนะ โอ้โหมากกว่ายี่สิบ damage นะครับคือตายเลยล่ะเนี่ยโอ้โหตีทีนี่แรงอยู่เหมือนนะอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้พอผมเปิดเปิดแฟลชนะฮะมันก็เลยแรงเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคช่างมันไปต่อนะต่อมาเป็น อาร์ เอ็กซ์ Kick ไปดูดิเป็นไงปุ๊บ นี่อุ้ยมีหมุนตัวด้วยติด cooldown ว่ะเออแต่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันดีนะมาแล้วก็สุดท้ายเป็น weapon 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 อาวุธนะฮะไปเลยปุ๊บ นี่อุ้ยมาเป็นดาบเลยนะครับผมกี่ damage เนี่ยสิบ damage นะฮะไม่ได้มีท่าพิเศษนะแต่อู้มาเป็นดาบเลยนี่แล้วก็สามารถเสกมาได้เหมือนในเรื่องเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้สำหรับร่างแรกนะฮะแต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่า Black เองเนี่ยมันสามารถมันมีร่างอื่นด้วยเว้ยมาเดี๋ยวลองกดเปลี่ยนร่างดูนะฮะหนึ่งสองสามปึ๊บนี่ ดูมันสามารถเปลี่ยนเป็นร่างนี้ได้นะครับโรโบไรเดอร์นะฮะไหนลองอ่ากดท่าซึ่งท่าตอนนี้อันนี้จะมีแค่นี่อาวุธมันเปลี่ยนด้วยนะเออผมสามารถเสกอาวุธเปลี่ยนอันนี้เป็นปืนอะ นี่อุ้ยแต่ไม่ค่อยแรงเลยนะ ดูเหมือนแรงนะแต่แต่แต่ไม่แรงเลยว่ะนี่นี่นี่จะเบิดไปนะนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายมีท่าหนึ่งนะมีท่าหนึ่งนี่อันนี้เป็น Black Bio นะครับผมเออก็มี skill ใหม่อะไรอะ Gatling เหรอ Gatling ไหนลองซิเป็นไงหนึ่งซ้ำ อุ้ยเป็นการแบบ หายตัวเหรอ หายตัวพุ่งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมอุ้ยเจ๋งแต่อ๋อต้องกดอีกรอบนึงนะมันจะคือร่างนะอ๋อเป็น feel แบบล่องหนอะไรอย่างงี้เหรอ เออน่าจะเป็นประมาณนั้นปะน่าใช่นะครับแล้วก็มีอาวุธด้วยไอ้เจ๋งดิ ชอบนี่ไบโอเบรดนะครับผมนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับผมสำหรับอ่าเจ้า Black อาร์ เอ็กซ์ อันนี้นะครับผมนี่แต่ผมชอบท่า Rider Kick มากเลยดูทีเนี่ยมันจะแบบหมุนตัวจ้าเตะ คือคนที่แบบเบียวไรเดอร์โชวะน่าจะชอบนะครับผมแล้วก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเข็มขัดไรเดอร์ทั้งหมดในวันนี้นะก็ถือว่าครบแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับอ่าไรเดอร์โชวะนะคือจริงๆมันน่าจะคนน่าจะมีมากกว่านี้ใช่ไหมเออแบบอาจจะตกบางตัวไปก็ขออภัยด้วยนะครับคือมันมีแค่นี้เออเสียดายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็น mod pack ที่เจ๋งมากๆนะเรื่องที่ผมรีวิวเกือบแทบครบทุกตัวแล้วนะครับผมก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะอัปเดตอะไรมาใหม่นะครับผมนะอุ้ยแต่ว่าเออพูดถึงแล้วลองแบบสู้กับ Shadow Moon ไหมเออมันต้องสู้กับ Shadow Moon หรือเปล่าแล้วเนี่ยมาเสกมาดินี่ สู้ได้ปะวะอาจจะอาจจะโอ้โหตีไม่เข้าเลย นี่มานี่นี่เอาสู้หน่อยนี่นี่มามาดิมาดิโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยนะเอาวุธมาดิ แล้วเอาดาบมาเอาดาบดินี่ตีอือก็ไม่เข้าเหมือนกันนะแม่งเฮ้ย ชาโดมูนแม่งโหดเกินว่ะนี่แม่งโหดเกินไปนะไม่ไหวนะแบ็คก็ไม่ไหวนะจังหวะนี้เลยครับแล้วก็โอเคสวัสดีผมตะวันซีก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย